สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์นะครับผม หุ้นดาวโจนส์วันที่ ยี่สิบสอง เดือนแปด ปีหกแปด นะครับผม นะสำหรับดาวโจนส์นะ ดาวโจนส์แปด สาม หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง แล้วก็ศูนย์ สี่ นะ แปด สาม หนึ่ง ศูนย์ สี่ นะ งวดที่แล้วนี่ผมให้สองกับหนึ่งนะ ฟันสองนะ เห็น เอ่อ ผมเห็นสองมาเกือบทุกวันเลยเนาะ แล้วผมก็เอาสองนะ เอ่อ พอเอาสองปุ๊บก็ไม่มาปั๊บเลย พอมาจับปุ๊บก็หลุดปั๊บเลย เลขสองเนี่ย เข้าแค่ตัวเด่นนะครับ เด่นหนึ่งนะ มีสองสี่แล้วก็สองสามนะ ไม่มีหนึ่งสามเลยขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สำหรับดาวโจนส์นะก็ไม่เข้าอีกแล้วนะหุ้นดาวโจนส์นะครับ เด่นวันนี้ เด่นวันนี้ก็จะเป็นหกนะ หกกับเจ็ดเนาะ หกกับเจ็ดนะครับ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ เจ็ดนะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม แล้วก็เจ็ดสี่ กัน หกสอง เจ็ดสอง หกศูนย์ แล้วก็หกเก้านะครับผม นะเน้นที่หกนี่แหละวันเนี้ยเน้นที่เลขหกนะครับ ตัวเน้นก็จะมีตัวเน้นครับผม หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ แล้วก็เจ็ดหนึ่ง หุ้นดาวโจนส์เลขสองตัวนะครับ จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นเลขสามตัวนะครับผม เลขสามตัวนะนะครับหกหนึ่งสาม หกหนึ่งสามหกหนึ่งสี่หกหนึ่งสองหกสามสี่ หกสามสองแล้วก็หกสี่สองนะครับ หุ้นดาวโจนส์นะครับวันนี้ก็จบไปแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ